พระนางเลือดขาว เป็นมเหสีของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนาแก่กล้ามาก ทว่าถูกเสนาบดีใจโฉดกลั่นแกล้ง ใส่ร้ายว่าคบชู้กับมหาดเล็ก กระทั่งเจ้าเมืองหลงเชื่อ ตรัสสั่งเพชฌฆาตให้เอาตัวพระนางกับมหาดเล็กไปประหารชีวิต แม้พระนางจะแก้ต่างสักเท่าใดก็ฟังไม่ขึ้น เมื่อหมดหนทางเอาตัวรอด จึงกราบทูลต่อพระสวามี ขอโอกาสลงเรือสำเภาไปถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ศรีลังกาเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าเมืองตกลงอนุญาตให้ไปตามที่ทูลขอไว้ เนื่องจากสมัยโบราณนั้น การรอนแรมไปยังศรีลังกา ต้องฝ่าคลื่นลมและภัยลึกลับกลางท้องทะเลหลวง